วันนี้เวลา 9:05 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายประยูรเทพนมประธานสภาเกษตรกรจังหวัดฉะเชิงเทรา นำสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดฉะเชิงเทราและคณะกรรมการสมาคมกลุ่มโรงเรียนค่ายพุทธบุตรจังหวัดฉะเชิงเทราและจังหวัดชลบุรีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายข้าวสารพันหอมมะลิ 105 เพื่อพระราชทานแก่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนและโรงเรียนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชอัธยาศัย และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผลิตผลทางการเกษตรของจังหวัดฉะเชิงเทรา ในโอกาสนี้พระครูปลัดกฤษณพงศ์สิริปัญโยวิทยากรค่ายพุทธบุตรวัดโพนงามอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทราร่วมเข้าเฝ้าด้วย นางสาวศิรพัฒน์สองนาคผู้อำนวยการฝ่ายบริหารบริษัท NTN Manufacturing Thailand จำกัดนำคณะผู้บริหารและพนักงานของบริษัทเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิเทพรัตน์เวชานุกูล ต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกแทนพระองค์พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ ศาสตราจารย์กิตติคุณนายแพทย์จรัญมหาธุมรัตน์ประธานกรรมการแผนกแพทยศาสตร์มูลนิธิอนันทมหิดลพร้อมด้วยศาสตราจารย์นายแพทย์วีรพันธ์โขวิทูลกิจกรรมการและเลขานุการแผนกแพทยศาสตร์นำผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ชุติเทพทีฆพุทธผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอนันทมหิดลแผนกแพทยศาสตร์ประจำปี 2568 เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาไปศึกษาต่อระดับแพทย์ประจำบ้านต่อยอดด้านประสาทวิทยาภูมิคุ้มกันและโรคปลอกหุ้มประสาทอักเสบณเมโยคลินิกสหรัฐอเมริกา ผู้ช่วยศาสตราจารย์รจิตวัฒนศิลป์ประธานกรรมการแผนกวิทยาศาสตร์มูลนิธิอนันทมหิดลและศาสตราจารย์สุภจิตราชัชวาลกรรมการและเลขานุการแผนกวิทยาศาสตร์นำนายคณดิตพิริยะไพโรจน์ผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอนันทมหิดลแผนกวิทยาศาสตร์ประจำปี 2567 เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาไปศึกษาต่อระดับปริญญาโทสาขาเวชศาสตร์มะเร็งเชิงแปลณมหาวิทยาลัยคิงคอลเลจลอนดอนสหราชอาณาจักร ศาสตราจารย์กิตติคุณทันตแพทย์สถิตสิริสิงหะกรรมการแผนกทันตแพทยศาสตร์มูลนิธิอนันทมหิดลพร้อมด้วยคณะนำทันตแพทย์ภาคริ้วธำรงสฤษดิ์ผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอนันทมหิดลแผนกทันตแพทยศาสตร์ประจำปี 2568 เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาไปศึกษาต่อระดับปริญญาดุษฎีบัณฑิตสาขาวิทยาศาสตร์ช่องปากภาควิชาทันตกรรมอนุรักษ์และปฏิทันตวิทยาณมหาวิทยาลัยลุดวิกแม็กซิมิเลียนสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี